มาดามเชื่อว่าสิ่งที่คนหลายคนที่มีแผลจะมีความกังวลมากที่สุดนั่นก็คือ การกลัวการเกิดแผลเป็นค่ะ เพราะว่าแผลเป็นเนี่ยมันทำให้สูญเสียภาพลักษณ์และสูญเสียความมั่นใจอย่างยิ่งค่ะ ถ้าเรามีแผลจะทำอย่างไรเราถึงจะป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นได้ ในคลิปนี้มาดามจะมาแบ่งปันทุกคนค่ะ เมื่อเรามีแผลนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นก็คือ การดูแลรักษาแผลตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ เมื่อเกิดแผลเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผลแบบไหน เช่น แผลถลอกหรือแผลใด ๆ ก็ตาม การดูแลแผลที่เหมาะสม การดูแลแผลที่ถูกต้องตามลักษณะแผลนั้นๆ จะเป็นการป้องกันการเกิดแผลเป็นค่ะ เช่น ถ้าหากคุณมีแผลถลอกแผลแบบนี้นะคะ จะมีความสกปรกหรือว่ามีการปนเปื้อนสิ่งแปลกปลอม ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นผิวที่อวัยวะของเราไปสัมผัส เช่น พื้นถนนหรือพื้นวัตถุต่างๆนะคะ ที่ผิวเราไปเสียดสีจนทำให้เกิดแผลถลอกค่ะ และสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นนะคะ ก็จะเกาะติดมากับแผลของเรา วิธีการป้องกันการเกิดแผลเป็นก็ต้องล้างให้สะอาด ด้วยการฟอกเบื้องต้นด้วยน้ำสบู่นะคะ และชะล้างด้วยน้ำสะอาดเป็นปริมาณมากๆ จนรู้สึกว่าแผลสะอาดดี แล้วก็ใช้น้ำเกลือนะคะ เช็ดอีกรอบนึง และควรจะปิดแผลไว้ค่ะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้าแผล เพราะในช่วงนี้ก็จะมีพวกสิ่งคัดหลั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองต่างๆนะคะ ก็จะออกจากแผล หากเราเปิดแผลทิ้งไว้ อาจจะทำให้แผลแห้งก็จริง แต่แผลจะยังไม่เกิดการหายค่ะ เพราะสิ่งที่แห้งนั้นไม่ใช่แผลแห้ง แต่เป็นพวกสิ่งคัดหลั่งต่างๆ ที่อยู่บนแผลของเราได้แห้งปิดหน้าแผลไว้ค่ะ และสิ่งคัดหลั่งที่แห้งเหล่านี้นะคะ ก็จะกลายเป็นแผ่นหรือเป็นเยื่อบางๆ และหากเราทิ้งไว้นาน ก็จะเป็นแผ่นหนาและเคลือบปิดแผลเราอย่างสนิทเลยค่ะ แทนที่แผลเราจะหายไว ก็จะทำให้แผลเราหายช้า และนี่แหละค่ะที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลเป็นได้ในภายหลังค่ะ หลายท่านเมื่อมีบาดแผลนะคะ ก็มักจะกังวลว่าแผลจะติดเชื้อ มักจะหาพวกยาต่างๆนะคะ มาทาบริเวณแผล ในยุคนี้นะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ออกมาว่าน้ำเกลือสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดแผลได้ดีที่ช่วยให้แผลหายไว เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงที่ท่านเป็นแผลในระยะแรก ๆ ควรจะล้างทำความสะอาดอย่างที่มาดามบอกเบื้องต้น และหลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้น้ำเกลือทำความสะอาดทุกๆวัน และควรจะปิดแผลไว้ค่ะ แผลที่ดีนะคะ จะมีลักษณะเป็นเนื้อเยื่อสีแดง และไม่มีเยื่อสีขาวๆปิดคลุมค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังมีเยื่อสีขาวๆปิดคลุมในวันต่อมา ท่านสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดออกเรื่อยๆ ด้วยน้ำเกลือนะคะ เพราะว่ามันเป็นปกติของแผลที่อาจจะยังมีพวกสิ่งคัดหลั่งหรือว่าพวกสิ่งสกปรกที่อยู่บนแผล ร่างกายก็จะกำจัดออกด้วยการส่งเม็ดเลือดขาวออกมาจับกินค่ะทำให้พวกเศษซากแบคทีเรียต่างๆเนี่ยนะคะ เกาะอยู่บนผิวทำให้เราเห็นเป็นพวกเยื่อสีขาวๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการเช็ดออกก็จะทำให้ เนื้อเยื่อสามารถงอกงามได้ดีขึ้นค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ควรจะปิดแผลไว้อย่างที่มาดามบอกนะคะ ไม่ควรจะเปิดแผลทิ้งไว้ให้แห้ง ถ้าหากแผลมีความลึก แผลพวกนี้จะไม่หายโดยการ ตกสะเก็ดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ายังมีหลาย ๆ ท่านที่ยังมีความเชื่อว่า แผลจะต้องหายด้วยการตกสะเก็ดไม่เสมอไปนะคะ แผลที่ตกสะเก็ดก็จะเป็นแผลที่มีลักษณะตื้น ๆ ที่เป็นอยู่บริเวณผิว ๆ เท่านั้นค่ะ ถ้าแผลลึกลงไปใต้ชั้นผิวหนังแล้ว แล้วก็พวกนี้จะต้องอาศัยการงอกของเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นการเปิดแผลทิ้งไว้ไม่ได้ช่วยให้แผลหายไวเลยค่ะ และก็ขึ้นอยู่กับชนิดของแผลด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้หรือว่าพวกวิตามินต่างๆ พวกโปรตีนต่างๆ พวกเนื้อนมไข่นะคะ ซึ่งพวกนี้จะส่งเสริมการสร้างเซลล์ของผิวหนัง ซึ่งในระยะหลังๆ ในช่วง 3-5 วันหลังเป็นแผลนะคะ ร่างกายก็จะเริ่มสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาทดแทนหนังที่หลุดลอกหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีน เพราะพวกโปรตีนเหล่านี้จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือว่าซ่อมแซมพวกเนื้อเยื่อที่ขาดหายไปค่ะ และโปรตีนเหล่านี้จะถูกดูดซึมได้ดี เมื่อท่านรับประทานอาหารที่มีพวกวิตามินต่างๆ ลงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆ ค่ะ ดังนั้นจึงต้องรับประทานควบคู่กันไปนะคะ เพื่อส่งเสริมให้แผลของเราหายไวยิ่งขึ้นค่ะ และไม่เกิดแผลเป็นค่ะ เมื่อแผลหายแล้วนะคะ อาจจะมีร่องรอยของบาดแผลเหลืออยู่ เช่นเนื้อเยื่อสีจางๆ หรือผิวหนังใหม่สีจางๆ หรืออาจจะมีร่องรอยของการหายของแผล ที่อาจจะทำให้ท่านไม่สบายใจ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ ที่สามารถช่วยลดร่องรอยการเป็นแผลเป็นได้ โดยเฉพาะในระยะที่แผลเราหายใหม่ ๆนะคะ หรือบางชนิดอาจจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่แผลยังไม่หาย แต่แผลนั้นจะต้องไม่มีลักษณะของการติดเชื้อค่ะ วันนี้มาดามมีตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยลดรอยแผลเป็นได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยลดรอยแผลเป็นได้มีหลายชนิดค่ะ และชนิดที่นิยมได้แก่พวกซิลิโคนเจลนะคะ พวกซิลิโคนเจลนะคะ จะช่วยลด รอยสี คล้ำๆหรือว่าพวกพังผืดที่จะเกิดขึ้นในภายหลังจากการเป็นแผลได้ดีค่ะ ซึ่งมีหลายยี่ห้อนะคะ ให้ท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้มาดามก็มีตัวอย่างของซิลิโคนเจลตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถใช้ได้ดี ซึ่งตัวนี้ก็คือเดอร์โมค่ะ ตัวนี้ที่มาดามนำมารีวิวก็เพราะว่ามาดามเคยลองใช้ค่ะ ตัวนี้จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ แผลยังไม่หายสนิทค่ะ ซึ่งมาดามเคยมีแผลจากมีดบาดนะคะ แล้วมาดามก็ใช้ตั้งแต่แผลยังไม่หาย ก็พบว่าแผลหายสนิทดี แล้วก็ไม่มีร่องรอยค่ะ แต่แผลที่จะต้องใช้ ต้องไม่มีลักษณะของการติดเชื้อด้วยนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ และครีมของเขาก็จะเป็นลักษณะเนื้อเจล เจลใสๆค่ะ เจลใสๆแบบนี้นะคะ คุณสมบัติของเขานะคะทำให้ผิวอ่อนนุ่มลง และช่วยให้สีผิวจางลงค่ะ ช่วยลดอาการแดง และก็ช่วยลดการเปลี่ยนสีผิวด้วยนะคะ หากท่านใดที่เป็นแผลอยู่และก็กังวลเกี่ยวกับการเป็นแผลเป็น ก็ลองหามาใช้ดูนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำแผลที่บ้าน สามารถสอบถามมาดามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ พบกับมาดามอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และหายจากการเจ็บป่วยโดยเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ